เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ได้จัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเกมครั้งที่หนึ่ง ณ สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนในสังกัดได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งกีฬา สร้างความรัก ความสามัคคี ระหว่างครูและนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆในสังกัด อีกทั้งยังส่งเสริมสุขภาพอนามัย และเครือข่ายความร่วมมือในการทำงานระหว่างครูและนักเรียนอีกด้วยค่ะ
การแข่งขันกีฬาของเขตพื้นที่ในวันนี้นะครับ ก็จัดขึ้นมาเพื่อสนอง สิ่งที่หลักสูตรกำหนดไว้นะครับหลักสูตรเนี่ยกำหนดให้ส่งเสริมผู้เรียนทั้งด้านสุขภาพร่างกายทั้งด้าน ความรู้ทั้งด้านการพัฒนาทางด้านสังคมนะครับอย่างเรื่องกีฬาเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาในทุกๆด้านเลย พวกเราส่วนใหญ่คิดว่าการกีฬาจะเป็นการ สร้างเสริมด้านสุขภาพเพียงอย่างเดียวแต่ความจริงแล้วเนี่ยกีฬาสามารถ ช่วยพัฒนาเยาวชนทั้งเรื่องมิติทางด้านสังคม ทางด้าน ของ วิชาและการเรียนรู้ต่างๆในทุกๆด้านเลยนะครับ การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เป็นการแข่งขัน ของนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ซึ่งมีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด เก้าสิบหกโรงเรียนในสี่อำเภอนะครับอำเภอเมืองอำเภอสันกำแพงอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็อำเภอแม่ออนนะครับ ก็ พวกเราก็จะเห็นความตั้งอกตั้งใจของโรงเรียนและนักกีฬา เมื่อเมื่อตอนเช้าฝนก็ตกมานิดนึงแต่ว่าทุกคนก็ มุ่งมั่นที่จะทำภารกิจนี้ให้ให้เสร็จสิ้นอย่างอย่างดีครับ